เจอกับทีเด็ดลูกกลมๆกันอีกครั้งวันนี้ได้เป็นการเจอกันละหว่างชาเก้พบกับฮอฟเฟนไฮนัดเจอกันในศึกบุนเดสลีกาประจำวันที่ เก้า มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างชาเก้กันก่อนเลยนะฟอร์มรวมพี่แกตอนนี้ก็ทั้งหือทั้งเฮี้ยกันเลยล่ะเจอใครนี่ก็ปาชัยให้เขาแบบง่ายๆจนส่งผลให้ตอนนี้แม่งล่วงลงมาอยู่ท้ายสุดของตารางเห็นแล้วกันเหนื่อยใจแทนแต่ก็สู้ๆนะกูให้กำลังใจให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ แอท สปอร์ตวาร์ป กูพร้อมบวกไปละ มาที่ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮนะเอาเข้าจริงเนี่ยแม่งก็ธรรมดาแต่พอเทียบฟอร์มเทียบผลงานกับเจ้าบ้านและความเก่งแม่งก็พุ่งปี๊ดขึ้นมาทันทีไอ้เหี้ยและถ้าดูจากผลงานนอกบ้านของพวกแม่งตอนนี้แล้วล่ะก็น่าหวังไม่น้อยนะพวกมึง เกมนี้ล่ะกูว่าเชียร์ฮอฟเฟนไฮสบายใจกว่า ก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยนะ